ในสภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับผมอยากจะขอแสดงความเห็นใจกับหลายๆอาชีพเลยครับที่คุณเนี่ยรับรายได้จากการที่ต้องเอาแรงออกไปแลกขายผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งครับที่รับรายได้แบบนั้นตอนที่ผมทำงานประจำอดีตผมเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่งแน่นอนครับอาชีพของผมในเงินเดือนไม่เยอะแต่เราจะมีชีวิตอยู่ในแต่ละเดือนได้เนี่ยเพราะว่าต้องออกไปบิน1 Flight เราถึงจะได้รับเบี้ยเลี้ยง หลายๆอาชีพครับเซลล์คนคุมโปรเจกต์วิศวกรก่อสร้างหรือพนักงานประจำในอีกหลายๆสาขานะครับที่มีลักษณะการรับรายได้เนี่ยเหมือนคล้ายใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมเคยเป็นมาก่อนเนี่ย วันนี้พวกคุณกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตใช่ไหมครับเพราะคุณไม่สามารถออกไปสร้างเงินด้วยตัวคุณเองได้วันนี้ครับไม่ใช่วิกฤตแรกในชีวิต ที่มันเกิดขึ้นสำหรับผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าวันนี้ชีวิตผมปลอดภัยครับเพราะผมมีรายได้กระเป๋าที่2ครับจากโลกออนไลน์และที่สำคัญครับวิกฤตใหญ่ที่สุดที่มันทำให้ผมต้องหยุดอยู่บ้าน1เดือนเนี่ยหาเงินไม่ได้เลยเนี่ยคือการปิดสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละครับเป็น1เดือนที่ผมไม่สามารถออกไปบินได้เลยรายได้ไม่มีโคตรวิกฤตในชีวิตในวันนั้นครับแต่ผมกลับแสวงหาโอกาสเพื่อ เอาตัวรอดในวันนั้น5ปีแล้วครับที่ผมอยู่ในวงการขายของออนไลน์3ปีกับการทำเป็นอาชีพเสริมจนวันนี้ครับรายได้มันมากพอที่ไม่ว่าจะอีกกี่วิกฤตในชีวิตครับผมก็มั่นใจว่าผมสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้อย่างปลอดภัยเช่นกันกับวิกฤตไวรัสโควิดแบบนี้ครับผมไม่อยากให้มันเป็นแค่วิกฤตแล้วคุณแค่เอาตัวรอดมันไปแต่อยากให้วิกฤตนี้ครับมันเป็นจุดเริ่มต้นสร้างความสำเร็จในชีวิตของคุณครับลองเปิดใจศึกษาการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ดูครับวิกฤตขนาดนี้แค่คิดครับแล้วเปลี่ยนตัวเองลองกระโดดเข้ามาศึกษาครับระบบการขายของออนไลน์แบบมืออาชีพดูไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็นรายได้ที่ไม่ใช่แค่ทำให้คุณรอดในช่วงวิกฤตแบบนี้แต่มันอาจจะเป็นรายได้หลักที่สร้างความมั่นคงและความสำเร็จให้กับชีวิตคุณในอนาคตก็ได้และในท้ายที่สุดนี้นะครับผมอยากจะให้ความมั่นใจกับทุกท่านนะครับว่าโลกของการขายของออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะกับ The Icon Group เนี่ยมันจะไม่ได้แค่สร้างรายได้เสริมเพื่อให้คุณมีชีวิตรอดในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับแต่เราจะทำให้คุณเป็นมืออาชีพ แล้วพบกับความสำเร็จในระยะยาวเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องกังวลครับว่าจะมีวิกฤตอะไรเข้ามากระทบกระเทือนชีวิตคุณและครอบครัวคุณอีก แล้วเข้ามาร่วมงานกันนะครับ